มื้อนี้สิพามาเก็บบักถั่วเด้อจ้า ผู้ใดปลูกไว้ ส่ำนี้มีซุ่มเดียว เบิ่งหน่วยมัน อุ้ย เต็งคัก นี่ พุ้นนะ นี่ เก็บไปตำ ไปตำให้มันแล้วเช้า ใส่อีก อยู่ใส่อีก อยู่ใส่อีก หน่วยนี้เอาบ่ เอาเลย กำลังตำแซ่บ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ พุ้นนะ อุ้ย ซ้อน ออนซ้อน เอาข้างในอีกจักหน่อย หมดหรือยัง นี่ ได้ส่ำนี้ตำเป็นแจ่วจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า ตำบักถั่ว เช้านี้แล้วล่ะ เช้าหนึ่งจ้า